เสียงหวีดมาแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ 44 นะครับต้นทางสุราษฎร์ธานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังจะมาลอดสะพาน เกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ วันนี้ขบวนนี้ล่าช้านะครับ ประมาณ 29 นาทีนะครับ เมื่อถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษดีเซลรางที่ 44 นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ